สวัสดีครับนานาทุกคน วันนี้เราก็มายกยอเหมือนเดิมครับ ชมบรรยากาศโดยรอบเลยครับ คลองของเรา คลองเราก็อยู่ประมาณนี้นี่ครับเป็นไงครับ คลองธรรมชาติ ยกยอบรรยากาศสวยๆ มาดูตานี้ครับตานี้เนี่ย ของเราก็นี่ เป็นไงหมานจริงๆ จะล้นถังแล้วครับจะเต็มถังแล้วนะครับน้อง ปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะปล่อยน้ำแข็งที่มันละลาย มาดูเปิดนี้ครับเปิดนี้ ดูชัดๆกันไปเลย ว่าหมานขนาดไหน ดูเลยพี่น้อง ดูให้ชัดๆไปเลยพี่น้อง ดูดิครับ โดน6ตัวพี่น้องมีแต่ไซส์สวยๆเบ้งๆเลยเห็นไหมครับ สุดยอด ดูครับหมานขนาดไหนหมานจริงๆโอ้โหดูดิครับ ยกยอแทบจะไม่ขึ้นเลยเนาะดูดิ ติวๆเลยพี่น้องนู่นนู่น นู่นนู่นเห็นไหมครับ สุดยอดหมานมากพี่น้อง คนหมานก็อย่างนี้นะครับ ในวันที่ตกงานครับตกงาน นะครับนั่นนะ ตกงานมาหาปลาเนาะ โดนจ้างออกอย่างนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ตกงานครับหาปลากินให้กินให้มันออกเกล็ดไปเลยปลา ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับหมานหวานเจี๊ยบคนหมาน ตกงาน ครับโดนจ้างออก เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับหวานเจี๊ยบ